สงครามต่างๆที่เราเรียนรู้กันที่เกิดบนโลกนี้เนี่ยครับไม่มีสงครามไหนที่มันจะยิ่งใหญ่เท่ากับสงครามเทพเจ้าแล้ว วันนี้พาทุกคนไปรู้จักสงครามเทพเจ้าในยุคของอนูนาคีกันครับ อย่างที่บางคนเคยได้ยินไปแล้วนะอนูนาคีก็คือต่างดาวนะครับที่ลงมายังโลกใบนี้แต่ว่าชาวซูเมเรียนเองเนี่ยเขายกย่องว่าเป็นเทพเจ้านะครับเนื่องจากว่าอนูนาคีเนี่ยลงมาแล้วเนี่ยก็สร้างสรรค์นะครับโดยตัดต่อพันธุกรรมโฮมินิดซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องของเราก็คือลิงวงใหญ่นั่นเอง แล้วก็กลายเป็นโฮโมเซเปียนอย่างเราได้ไปถึงปัจจุบันนะครับแล้วก็เขาก็มีบทบาทมากๆนะครับในการปกครองในการมอบความรู้ให้กับมนุษย์ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับและมนุษย์เราก็มีการสืบพันธุ์อย่างรวดเร็วมากในยุคของอนุนาคีเองนะครับอนุนาคีเห็นแล้วว่าทรัพยากรบนโลกใบนี้มันมีเยอะนะทองคำที่เขาสนใจ ทรัพยากรอื่นๆเขาก็วางรากฐานได้ทั่วโลกนะครับและมนุษย์ก็อยู่ทั่วโลกเลยทีเดียว แต่ว่าแน่นอนครับอำนาจเนี่ยมันเป็นแค่ที่ใครๆก็ต้องการนะแม้แต่ต่างดาวเหล่านี้ก็ต้องการเหมือนกันนะครับอนุนาคีเองเนี่ยมีหลายกลุ่มที่ลงมาปกครองโลกมาดูแลโลกนะครับขณะเดียวกันก็ยังมีกลุ่มเผ่าพันธุ์ต่างๆที่อยู่นอก โลกไปอีกนะครับในจักรวาลนะครับดังนั้นการที่ทุกคนอยากได้อำนาจอยากครอบครองมนุษย์อยากครอบครองทรัพยากรบนโลกใบนี้แน่นอนนะฮะมันเลยเกิดสงครามขึ้นซึ่งสงครามครั้งนั้นเรียกว่าสงครามเทพเจ้า สงครามเทพเจ้าในครั้งนั้นเนี่ยครั้งแรกเลยครับเขาบอกว่ามันยิ่งใหญ่มากนะครับมันก็คือนิวเคลียร์ดีๆนี่เองทุกคนเพราะว่าหลักฐานของการทำสงครามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสงครามครั้งแรกครั้งที่สองนี่พูดถึงยุคเทพเจ้านะไม่เกี่ยวกับยุคเรานะครับยุคของสองครั้งของเทพเจ้าเหล่านั้นเนี่ยมันเกือบทำลายโลกนะครับ ทะเลทรายที่เราเห็นอยู่ที่มันกว้างใหญ่สุดสายตานั่นคือผลพวงของนิวเคลียร์ในยุคของเทพเจ้าเหล่านี้ที่ต่อสู้กันด้วยไฟความร้อนถึง สามพัน องศาเลยทีเดียวหลักฐานที่เขาชวนให้เราดูนะครับก็คือที่หุบเขาสินธุนะครับหลักฐานเนี่ยหมู่บ้านเหล่านั้นนะครับผู้คนเนี่ยแทบจะไม่ได้วิ่งหนีเลยยังอยู่ในสภาพที่ทุกคนเนี่ยเกาะกันแล้วก็เสียชีวิตนะครับแล้วตึกรามบ้านช่องนี่กลายเป็นแก้วไปหมดเลยนะครับเป็นกระจกเป็นแก้วหมดเลยรวมทั้งทะเลทรายในทรายต่างๆพอขุดไปเนี่ยพวกทรายต่างๆได้ถูกหล่อบอกว่าเป็นแก้วเป็นแสงเลยซึ่งนั่นคือความร้อนของไฟสมัยที่เทพเจ้าเขาทำสงครามกันแต่การทำสงครามเนี่ยไม่ใช่แค่ยุคหนึ่งยุคสองนะสงครามเหล่านี้ต่อสู้กับบนโลกก็จริงครับยังยืดเยื้อต่อไปที่ดวงจันทร์และยังย้ายไปต่อที่ดาวอังคารซึ่งดาวอังคารเนี่ยปัจจุบันเรารู้อยู่แล้วว่าดาวอังคารชื่อว่าเทพเจ้าสงครามถูกต้องไหมแห่งสงครามเพราะว่าเขาไปทำสงครามที่นั่นและปัจจุบันนี้นะครับว่าเศษซากสมัยที่เทพเจ้าเหล่านี้ไปทำสงครามที่ดาวอังคารยังมีอยู่มันจะมีสารชนิดหนึ่งนะครับที่สามารถตรวจสอบแล้วมันคือสารส่วนหนึ่งของนิวเคลียร์หรือสารที่แบบเป็นไฟอะไรกันประมาณนั้นนะครับทุกคนปัจจุบันยังมีอยู่เขาบอกว่าแม้แต่การสำรวจดาวอังคารที่เกิดขึ้นเนี่ยตามพื้นผิวเนี่ยยังมีหลักฐานสำคัญของการทำสงครามสมัยของเทพเจ้าพวกนั้นอยู่เลยนะฮะนั่นคือสงครามที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งมีการบันทึกเอาไว้นะครับหลายคนก็ศึกษามาจากแท็บเล็ตซูเมเรียนนะครับมีการบันทึกต่างๆมากมาย คืออนุนาคีเองบทอย่างผมเคยเล่าให้ฟังแล้วนะเขาไม่ได้มี อายุขัยเหมือนเรานะครับอนุนาคีสามารถใช้เทคโนโลยีในการเปลี่ยนรูปเปลี่ยนร่างได้ เขาก็ตกทอดเราเป็นยุคเป็นยุคทุกคนนะยุคที่สองก็ต่อสู้กันอีกนะครับก็เกือบจะทำให้โลกนี้เสียหายเลยทีเดียวนะครับ ยุคต่อมาก็มีการครอบครองมนุษย์มีการแข่งแย่งเกิดขึ้นอีกนะครับ แล้วก็เป็นฝ่ายต่างๆ ปกครองดินแดนต่างๆเนี่ยตั้งแต่ชั้นกษัตริย์สมัยก่อนนะครับก็มีเนาะนิรเชื้อกษัตริย์ของอนุนาคีปกครองมาเรื่อยๆ หลังจากนั้นก็ก่อนที่จะมีศาสนานะครับก็มีกลุ่มต่างๆต่างๆ ที่จะเกิดสงครามศาสนาขึ้นอีก ทุกอย่างก็เลยถูกบิดเบียน บิดบิดเบือน ทุกอย่างก็เลยเกิดความคลาดเคลื่อนเกิดขึ้น การปกครองก็สู่การปกครองในรูปแบบใหม่ ที่เราเรียกว่าฝ่ายมืดที่เข้ามาปกครองมนุษย์ถึงยุคปัจจุบันนั่นเอง แต่อนุนาคีจะมาเมื่อไหร่ต้องรอ